อาหารสำหรับหนุ่มๆที่มาช่วยทำบ้านวันนี้ค่ะ วันนี้วันเสาร์เหมือนเดิมนะคะ จาจาก็จะต้องทำกับข้าวไปส่งหนุ่มๆกันค่ะ วันนี้ทำซุปไส้กรอกนะคะ สไตล์เยอรมันนะคะ ขนาดแท้ ที่เยอรมันเขาจะเรียก Gemüse-Eintopf หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะเรียกเป็น Eintopf นะคะ ถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันในหม้อนะคะ ก็คือการทำต้ม <laughs> สไตล์ฝรั่งจะใส่เนื้อหมู จะใส่ไส้กรอก จะใส่ หมูเค็ม เบคอน อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ อันนี้จะจะเลือกใช้ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกตัวนี้นะคะ คาบานอสนะคะ ชื่อไส้กรอกตัวนี้ มันจะออกรสชาติ เอ่อ ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ มีหลายแบบ มีทั้งใส่ ชีสนะคะ เอ่อ เข้มข้น เผ็ด ใส่พริกปาปริก้านะคะ มีหลายรสชาติ จะจะใส่รวมเลยนะคะ วันนี้สามรสชาติเลย เป็นไส้กรอกที่ เอ่อ คล้ายๆพวกหมูเค็มบ้านเราอะไรนี้นะคะ เอ่อ กินกับขนมปังก็อร่อยนะคะ เอามากินกับส้มตำอะไรเงี้ยก็อร่อยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยกินหรือว่าไม่มีเมนูแบบง่ายๆ สไตล์สไตล์เยอรมันก็ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆอร่อยค่ะ ผักก็ใช้ผักที่เราชอบเราอยากได้อะไรนะคะ น้ำซุปก็ ปรุงด้วยน้ำซุปซุปเปพรุยนะคะ ผงซุปของเยอรมันเลยง่ายๆนะคะ ใครอยากใส่ผงซุปของคนอของไทยเราก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะทานคู่กับขนมปังนะคะ เดี๋ยวจาจาก็จะไปซื้อขนมปังแล้วก็จะนำไปส่ง หนุ่มๆแล้วจ้า อากาศหนาวนะคะ ให้หนุ่มๆได้ซดน้ำร้อนๆ ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ปาเกต กินคู่กับซุป ของเรา กำลังจะเลื่อยไม้นะคะ เครื่องเลื่อยไม้นะคะ เนี่ยมีถัง ให้ด้วยนะคะ ถังดูดขี้เลื่อย ยอด เลื่อย ห้องน้ำข้างบนเสร็จแล้วนะจ๊ะ โคโรนา
Wo Waschbecken und so drauf sind.
Das habe ich unten gesehen.
Ja, so steht mal raus.
Das liegt unten auf dem Schirm, seine Kuche oder so.
นี่คือบันได นะคะ อันนี้ราวบันได อันนี้คือขั้นบันได จ้ะ ที่จะต่อให้ขึ้นตรงนี้ จะเป็นทางขึ้นบ้านสำหรับโวนุ่งชั้นบนที่จะให้เช่า บันไดเหล็กนะคะ จะติดตั้งบันไดนะคะ จะ บันไดขึ้นตรงนี้ ข้างล่างก็ติดเสาไม้นี่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาบันได ที่เดินขึ้นชั้นบนนี่ออก ติดบันไดแล้วนะจ๊ะ บันไดขึ้นชั้นบน ของเราเสร็จแล้วแต่เหลือ อันนี้ ชั้นล่างยังไม่เสร็จนะคะ แต่นอกนั้นเสร็จแล้วแล้วก็ข้างบนยังต้องตัดเหล็กตรงนั้นออก แล้วก็ต้องติดระเบียงเกเลนเดนะคะขอบระเบียงอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ เหลือระเบียงตรงนี้ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องติดระเบียง